ล้างจานกัน
ยายจะลืมไปย่อง
เปิดไฟ นี่เขาจึงล้างจานนะคะ
อ๋อมันก็เกี่ยวของเยอะ
เบาๆเบาๆ
น้องไปไม่เห็นแล้ว น้องหนีแล้ว
เอาฟองอีก
หมดแล้วมั้งฟอง โอ้ยังวะ ยังไม่หมด
มันจานน้อยมากเลยค่ะ มีแค่2ใบเอง ช้อน2อัน มาล้างน้ำเปล่ากัน โอ้ น้ำเย็นมากเลยทุกคน ปิดก่อนนะ มันก็จะเอานี้ทิ้ง
ข้าวเหนียวไหมลูก ข้าวเหนียวถุงนึง กินได้ลูกกินข้าวเหนียว
ล้างมือก่อน โฟมคิเลอิคิเลอิ หอมมาก
เนี่ย กินสองไม้อะหนึ่งไม้ ถุงนึงอะ ข้าวไม่หมด
เอาจานไปเก็บกัน
ไปแล้วนะ พิงกว่า
ไปเลย โอ้มาโดนด่า
ก็เล่นไป
เออแต่ก็
ปิดไฟ
โอ้ว่าไอ้ที่มันเอาลงเองน่ะ
มืดมาก
มันทำ
กินน้ำกัน
เพราะว่ามันโกงยายเข้าไปไอ้นั่นน่ะลูก ออกไปให้หลานนั่น
มันโกงยายเหรอ
ไป กัน
ไม่เตรียมกระเป๋ามาด้วย
ไม่จะอยู่ก่อนแป๊บเดียว15 นาที
อยู่กด
15 นาทีพอ
กินก่อน
นั่งนั่ง
15 นาทีแล้วใช่ไหมพ่อ
โอ้
ยัง รีบอ่ะ
มานี่ลูก
วัวมันโกงยายอ่ะ
เออแป๊บเดียวเดี๋ยวป๋ามา
กินไหม
เดี๋ยวป๋ามาลูก
อ่ะเอาไปกินไป
เป็นมาไหนฮะ
หงุดหงิดแล้วจะออกแล้ว
ปวดฉี่มั้ย
มันฉี่แถวข้าง
โค
พา
ถนน
ล่า
ไปฉี่เหรอ
นี่ก็ได้ลูก
มันจะออกเป็นลมไปฉี่
แต่มันจะกระชากเองก็เปล่า
เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาไม่อยู่
เออ
ไอ้นี่ก็ใส่ไม่เป็น
ท้องขาแล้วก็ลูก
ใส่ชิโคกโยกย้าย
นะมันรู้เห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวดิใจเย็นๆไม่ต้องมา
พ่อขอไปด้วยนะเดี๋ยวจะ
ไม่ต้อง
ยุ่งเลย
ขี่จักรยานไป
เลย
ไม่ต้อง
ไปขี่จักรยานกัน
เออนะให้มันกึ่งกลาง
พิมพ์ไม่ได้ขอขี่ก่อน
ไหน
ไอ้เพชรช่วยพ่อเอาขาใส่
ไหนไอ้นี่เหรอ
อันนี้ใส่ลงไปเลย
ขาโน้นขานี้ไง
อ๋อ
หนูพร้อมแล้ว
ขานู้นขานี้เหมือนแมวอะ
เอากึ่งกลางเข้า
จะไปไหมเนี่ย
ใส่สองขาแล้วก็อุ้มขึ้นมา
ไอ้เนี่ย เดี๋ยว
เพชรช่วยพ่อแป๊บ
มานี่ เอาขามาใส่นี่
เอาขาใส่ เออ
มาแล้วค่ะ
อีกข้างนึง
แหละ
สมนั้นนะไอ้วัว
เราก็ช่วยพ่อถือไว้ลูกอีกข้างนึง
มา มาเดี๋ยวจับให้
มาเดี๋ยว
วัว
เอาขามานี่
ไอวัว
หย่อนไปหน่อยลูก
หนูจับหมวกมันไว้อยู่
เออแล้วก็ล็อก
อ่ะ ล็อกเลย
ล็อกล็อกล็อก
โอ้ย
ถึงปะ
ทำไมมันรัดแน่นจังอะ
พิมพ์ยา
มันแน่นไปปะเนี่ย
ไม่แน่นแล้วใส่แบบแมวลูก
อย่างนี้ถูกปะเนี่ย
แล้วก็จูงไป
อย่างนี้ถูกปะเนี่ย
ถูก
ถูก
ทำไมมันแน่นจังอะ
ไหนมาใส่ให้
มันต้องผอมแบบเหมือนเด็ก
มันอ้วนอ่ะมันอ้วนเฮ้ยอย่าขี่ดิ ไป ไปเล่น ไปด้วย
ไม่ต้อง
ไม่ไปก็ได้
เดี๋ยวไม่อยู่คาไม่
จะขี่จักรยานเล่น
ยุ่ง พ่อก็ไม่ได้
จักรยานมันมีที่ซ้อนด้วยนะทุกคน
ไป
แป๊บนึง
ไป
กลับ
ไหมล่ะ
เลย
รถกัน
อยาก
จักรยานมันมีที่ซ้อนด้วยนะ
เปิดไปเลยลูกเปิดไปเลย
ที่ซ้อนที่ขี่แล้ว
หนีไม่ต้องตามมา
เปิดไปเลยไม่ต้องปิด
อยากไปด้วย
ไม่ต้องปิด
มันจะวางไว้ตรงนี้นะ ขี่แล้วนะ จะลง
เอาเล ย มันจะตกนะ
ไม่ตก
เออปวดฉี่
อยากไปดูพ่อ
ไม่ใช่อ่ะ
ข้างๆถนนนะลูก
ไปขี่ข้างนอกได้ไหม
ไปสิระวังรถ
ไปด้วย
ค่ะยาย อุ้ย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 
ไม่ไปอยู่กับพี่เนี่ย
พี่แค่ขี่รถ
พี่เพชรเล่นอยู่ข้างนอกเหรอ ขอเล่นด้วยนะ
แต่ห้ามซ้อน
เขาไปมานะ
เราออกมาขี่ข้างนอกอุ้ย อุ้ย เอ้ย ไปไม่ได้ เอ้ย ฮึบ เดี๋ยวเราจะขี่แบบนี้ดีกว่าทุกคน
พี่เพชรหนูขอกินของพี่เพชรหน่อยนะหนูอยากกินแล้วหนูไปให้ยายแกะแล้วยายบอกว่ากินของพี่เพชรได้
กินดิ
อันหนึ่งได้
กินเลยกินเลย
ได้ขอบคุณ
นั่งกินเลย
เดี๋ยว
อันไหนก็หยิบเอา
ได้ทุกคน เดี๋ยวเข้าบ้านกัน อุ้ย
หยิบเอาลูก
อร่อย
ก็จะไปขี่ในบ้านต่ออึ๊บ
พี่เพชรขอขี่บ้าง พี่เพชรโทรศัพท์ตกเหรอ
ไม่ตก อุ้ย คนมันขี่ที่เนี่ย
นั่งกิน
ไปบ๊ายบาย